ผมไม่ใช่หมอ หัวข้อทำ IF ยังไงให้ไขมันลดจริง ทำ IF ยังไงให้ได้ผล ในยุคที่ใครๆก็พูดถึง IF หรือ Intermittent Fasting ว่าช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมัน ดีต่อสุขภาพ แต่รู้ไหมว่า ถ้าทำผิดวิธีไม่เพียงแต่ไม่ลด ยังเสี่ยงไขมันในเลือดสูง เสี่ยงโรคร้ายแรงโดยไม่รู้ตัว ไขมันในเลือดสูง ภัยเงียบที่อันตราย ไขมันในเลือดสูงไม่ได้เกิดจากการกินมันๆทอดๆเท่านั้น แต่อยู่ที่พฤติกรรมโดยรวมของเรา IF ที่ทำไม่ถูกจังหวะหรือเลือกอาหารผิด อาจทำให้ระดับไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือ แอล ดี แอล พุ่ง เสี่ยงเส้นเลือดอุดตันทั้งในสมอง หัวใจ และอวัยวะสำคัญ ความดันสูงขึ้นแบบไม่รู้ตัว คนที่มีไขมันในเลือดสูงบางคนไม่มีอาการชัดเจน แต่วันหนึ่งอาจล้มทั้งยืน เพราะเส้นเลือดหัวใจตีบ หรือหลอดเลือดสมองแตก IF ที่ผิดทำลายสุขภาพมากกว่าที่คิด หลายคนคิดว่า แค่ไม่กินช่วงหนึ่งแล้วมากินจัดๆก็พอ แต่นี่คือหลุมพรางของ IF พฤติกรรมที่เสี่ยงได้แก่ กินอาหารขยะทันทีเมื่อถึงช่วงกิน งดอาหารนานเกินไปจนระบบเผาผลาญรวน ไม่ออกกำลังกายเลย เพราะคิดว่า IF ก็พอแล้ว ดื่มน้ำหวาน กาแฟใส่นมระหว่าง fasting ผลลัพธ์คือไขมันไม่ลด แต่ตับพัง ไขมันสะสมเพิ่ม และร่างกายเริ่มต้านอินซูลิน เสี่ยงเบาหวาน แล้ว IF แบบไหนที่ช่วยลดไขมันได้จริง เริ่มจากสูตรง่ายๆ เช่น สิบสี่ ต่อ สิบ หรือ สิบหก ต่อ แปด ช่วงที่งดอาหารหรือ fasting ดื่มน้ำเปล่าหรือชาร้อนไม่หวาน ช่วงที่กินหรือ feeding เน้นโปรตีนดี เช่น ไก่ต้ม ไข่ต้ม ปลานึ่ง คาร์บเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้อง มันหวาน ไขมันดี เช่น อะโวคาโด ถั่วอัลมอนด์ หลีกเลี่ยงของทอด ของหวาน น้ำอัดลม ออกกำลังกายเบาๆ ระหว่าง fasting เช่น เดินเร็ว หรือโยคะ นอนหลับให้เพียงพอ เพราะการอดนอนจะทำให้ร่างกายเผาผลาญผิดปกติ ตรวจสุขภาพเป็นระยะเพื่อดูว่าไขมันในเลือดลดลงจริงหรือไม่ ตัวอย่างคนที่ทำ IF แล้วไขมันลดจริง คุณสิริเป็นพนักงานออฟฟิศอายุ สี่สิบสอง ปี ไขมัน แอล ดี แอล สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร หลังจากเริ่มทำ IF แบบ สิบหก ต่อ แปด อย่างถูกวิธี ร่วมกับเดินวันละ สามสิบ นาที และเลี่ยงของทอดเพียง สาม เดือน ผลเลือดลดลงเหลือ แอล ดี แอล หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร โดยไม่ต้องกินยาใด ๆ สรุป IF ช่วยได้จริงไหม คำตอบคือช่วยได้ แต่ต้องทำถูกวิธี ถ้าใช้ IF เป็นข้ออ้างในการกินอาหารแย่ๆ หรืออดแบบผิดหลัก นั่นอาจทำให้เส้นเลือดคุณพังแบบไม่รู้ตัว สัญญาณเตือนภัยจากไขมันในเลือดสูง เหนื่อยง่าย ใจสั่น ปวดหัวบ่อย น้ำหนักเพิ่มแม้จะกินน้อย ปวดหน้าอกเฉียบพลัน อาจเป็นลางบอกโรคหัวใจ อย่ามองข้าม เพราะแค่ชะล่าใจอาจเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป แคปชั่น ภาษาง่ายๆ ชวนแชร์ ทำ IF แล้วไขมันลดไหม หรือทำอยู่แต่ยิ่งพังสุขภาพ มาดูคำตอบที่ชัดเจน พร้อมวิธี IF ที่ลดไขมันได้จริง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย เพราะบางครั้งแค่แชร์คลิปเดียว ก็อาจช่วยให้ใครบางคนรอดพ้นจากโรคร้ายได้ แล้วถ้าอยากได้ข้อมูลสุขภาพดีๆ แบบเข้าใจง่ายเหมือนเพื่อนเล่าให้ฟัง กดติดตามช่องผมไม่ใช่หมอไว้เลยครับ เจอกันคลิปหน้าบอกเพื่อนด้วยนะ